สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านBom Racing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับกล่องคันเร่ง Dino Box Raptor Remap นะครับใน All New นะครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมนะครับ มีรถคอกใช้งานบรรทุกหนักนะครับ แต่ยังเป็นรถเดิมอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันเร่งจะไวขึ้นไหม ไปดูรีวิวกัน เปิดบลูทูธหน่อยพี่ เวลาจะเข้าแอปพี่ต้องเปิดบลูทูธของมือถือเอาไว้
อือฮึ
ไหนอันนี้ด้วย สองอย่าง อ่ะกดอ่ะต้องเปิดสองอย่างนะพี่นะ เวลาพี่จะเข้าแอป แต่เวลาพี่ไม่ได้เข้าก็ไม่ต้องเปิดนะครับนะ กดครับ Bluetooth Connect อนุญาตครับ โอเค เดี๋ยวเรากดตัวบน ตัวบนคือสัญญาณกล่อง นี่กดไปเลยครับพี่ ครั้งแรกมันจะให้พี่ใส่รหัสยืนยัน 04 ตัวครับ พอพี่กดเข้าครั้งต่อไปมันจะดาวน์โหลดให้เลยไม่ต้องใส่รหัสแล้วนะพี่นะ คราวนี้พี่โหมดการขับขี่ที่เป็นคันเร่งไวมีให้พี่ 2 โหมดนะครับ โหมดแรก AI กดไปครับ กด on ครับ เปิดใช้งานไฟที่กล่องจะขึ้นตัว A ไฟสีน้ำเงินที่กล่องขึ้นตัวอะไร แสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่โหมดนั้นนะพี่นะ A คือคันเร่งไวแบบออโต้ เหยียบเยอะมาเยอะ เหยียบนิดเดียวก็นุ่มนวล อ่ะพี่ลองดูคันเร่ง นี่ ไวหน่อยไหม
ไว
นี่ อันนี้ไวขึ้นกว่าเดิมแล้วพี่ แต่ยังไม่สุด มีสุดกว่านี้ สมมติในกรณีพี่ทุกของหนักใช้โหมด 2 ครับ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับกด on ไฟเปลี่ยนเป็น
กด on
F
อ่าฮะ
เวลาทุกของหนักใช้โหมดนี้นะพี่นะตัวนี้เป็นตัวตั้งเองพี่
อ่าฮะ
อยากได้คันเร่งไวแค่ไหนตอนนี้รถเดิมอยู่ที่เบอร์0ถ้าเป็นเบอร์0คือรถเดิมอยู่
อ๋อ
คราวนี้เราก็เอามาพี่ อ่ะลองดูพี่110นี่ เห็นไหม
เออ
มาไหม
มาครับมา
คราวนี้พี่ครับ ผมจะบอกว่าโหมดนี้คือเราไม่สามารถที่จะหาได้ตอนแรกเนาะ
อ่าฮะ
พี่ต้องไปหาระดับก่อนว่าเนี้ยพี่วิ่งเปล่า พี่ปรับเท่าไหร่ ลองปรับ70ลองวิ่งดูโอเคแต่พอโหลดของมาหนักบางที70อาจจะไม่ไหว
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ก็เพิ่มมา
อ่าฮะ
ตอนพี่ขับอ่ะ พี่เปิดหน้านี้ได้เลยนะ
อ่าฮะ
ลองหาระดับดูเวลาที่รถหนัก
ครับ
เราจะตั้งที่ตัวเลขเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ยิ่งลูดเยอะ ยิ่งไวเยอะ อ่ะลองดู180พี่ เนี่ย แตะนิดเดียว ดูดิ เห็นไหมรอบเปลี่ยนเลย
ครับ
อันนี้รถเดิมพี่ <laughs> เหยียบอย่างลึกอ่ะ
<laughs>
เห็นไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ครับ นี่มันสุดให้พี่255แต่ถามว่าพี่จะได้เปิดขนาดนี้ไหม
เยอะไป
ไม่ได้หรอกพี่มันขับไม่ได้เด้านะครับ
ไม่ได้
นี่ อันนี้ผมแนะนำเอาสัก90ก่อนก็ได้พี่ อันนี้ผมเซตประมาณนี้
อ่าฮะ
ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ ประมาณ
อ่าฮะครับ
อ่ะ เนี่ย พี่ลองดู นี่ เห็นไหมตึงละ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพอพี่โหลดของเสร็จ พอพี่วิ่งปั๊บ พี่ก็เข้าแอป มาเข้าโหมดนี้ แล้วพี่ก็ลองปรับดูนะครับว่าพี่จะตั้งตัวเลขประมาณเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
ให้ไฟขึ้นตัวนี้นะ
ครับ
โอเค โหมดต่อไปครับเดินหอบ อันนี้ได้ใช้ไหม ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาไว้โชว์เพื่อนพี่
มา ไม่ได้
เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ดูว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เปิดครับ ออนใหม่ครับ นี่ไฟคือตัว H นะครับพี่นะโหมดเดินหอบ
อ่าฮะ
บวกไปหนึ่งที่ เสียงที่หนึ่งยังไม่ดังพี่ ค่อยๆเปิดขึ้นมาอันบน ค่อยๆลูดมา ค่อยๆเพิ่มมา เพิ่มมาพี่จนมันดัง เพิ่มมา เพิ่มมา รู้สึกไหม
อะฮะ
ถ้าเป็นรถมีท่อมันจะหึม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 
อา
ประมาณนี้แหละพี่เดินหอบไม่มีอะไรหรอกนะครับไม่ต้องใช้นะอันนี้วัยรุ่นชอบนะพี่นะโอเคแต่ถ้าพี่ไม่ใช้พี่ก็ปิดไปเลยนะครับจบนะโอเคโหมดต่อไปครับพี่การลื่น
<laughs> อะฮะ
โหมดนี้เราจะเปิดเวลาฝนตกแต่มันจะทำให้คันเร่งหน่วงพี่
อ๋อ อะฮะ
สมมุติฝนตกถนนลื่นถ้ารถเราคันเร่งไว
ครับมันจะลื่น
พี่เผลอกดแรงๆล้อฟรีใช่ไหมแต่พอเราเปิดโหมดนี้พี่แล้วเราตั้งความหน่วงพี่ลองดู
อามันจะลื่น
หน่วงไหม
อะฮะมันจะลดไปรอบไม่ได้
มันจะ drop ใช่มันจะ
ดร็อปความเร็ว
drop ใช่ครับเพื่อไม่ให้ล้อฟรีนะไม่จำเป็นต้องใช้พี่โหมดนี้ฝนตกขับช้าๆปลอดภัยเหมือนกันนะครับโหมดต่อไปครับ Eco ประหยัดน้ำมันนี่อารมณ์แบบพี่วิ่งรถเปล่าแล้วอยากประหยัดใช้โหมดนี้ได้นะ
อะฮะ
กด on ครับพี่ วิธีการตั้งรูดเยอะประหยัดเยอะรูดเอาสุดเลยพี่
ฮะ
สมมุติพี่อยากประหยัดเยอะเลยพี่เอาสุดเลยพี่ดูคันเร่ง หน่วงหน่อย หน่วงแต่ผมบอกเลยโคตรประหยัดเลยพี่โหมดเนี้ยแต่มันจะหน่วงคันเร่งนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าพี่ไม่ได้ขับเร็วนะไป80
อือฮึ
100อ่ะ พวกนี้ก็ประหยัดพี่นะครับแต่อาจจะสู้โหมดนี้ไม่ได้เพราะว่านี่คือโหมดประหยัดโดยตรง
ครับ
นะมันอาจจะประหยัดจริงๆแต่คันเร่งมันจะหน่วงนะครับนะต่อไปอันนี้โหมดปิดควัน
อะฮะ
off smoke remap มาเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่
อา
ตอนนี้ยังไม่มีควันอยู่แล้วเนาะโอเคโหมดต่อไปครับลูกกุญแจ อันนี้พี่อาจจะได้ใช้บ้างนะสมมุติพี่ไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้จอดรถใช่กันขโมยสมมุติพี่ไปต่างจังหวัดจอดรถปั๊บอย่าเพิ่งดับเครื่องกดลูกกุญแจ
ล็อกรอบ
กด on ตั้งค่าไว้ที่เลข0นี่อยู่เลข0ใช่ไหม
ครับ
เลข0คือโหมดล็อกรถกันขโมยเหยียบมิดเลยพี่ นี่เป็นไง
อ๋อ
คันเร่งจะไม่ตอบสนองมันจะล็อกคันเร่งพี่
ครับ
พอพี่ตั้งเสร็จพี่ก็ดับเครื่องล็อกรถเลย รถพี่โดนงัดสตาร์ทได้แต่ไปไม่ได้
อ๋อ
คันเร่งไม่ตอบสนองนะพี่พอพี่มาสตาร์ทพี่ก็ไปไม่ได้ พี่ต้องเข้าแอปพอเข้าแอปเสร็จมันจะเด้งมาหน้านี้เลยพี่ก็กด off off เสร็จพี่ก็กลับมา standby ในโหมดที่พี่จะขับเนี่ยคันเร่งมาแล้ว
ครับ อ๋อ
นะครับนะคราวนี้โหมดนี้ถ้าพี่กด on ตั้งค่าไว้ที่เลข0คือกันขโมยล็อกรถแต่ถ้าพี่ลูดขึ้นมาคือโหมดล็อกรอบเดี๋ยวผมเอาสัก48เหยียบมิดเลยพี่ ไม่เกิน 1,500 เห็นไหมโอเค
อ๋อ
อารมณ์แบบเพื่อนมายืมรถสมมติพี่เพื่อนขับรถเร็วเราอยากให้มันขับไม่เกินกี่พันรอบล็อกความเร็วอารมณ์ประมาณนั้นนะ
<chuckles> ครับ
การรูดเยอะก็คือเปิดรอบเยอะรูดสุดนี้ก็รถเดิมๆเลยนะพี่นะแต่ถ้าพี่จะใช้กันขโมยล็อกรถให้ตั้งค่าไว้ที่เลข0
อ๋อ 0
ถูกต้องครับ อันนี้คือไม่มาเลยเห็นไหม นะโอเคอ่ะปิดไปครับ โหมดสุดท้ายครับพี่ RPM ล็อก อันนี้เอาไว้ประมาณตอนเช้าสตาร์ท warm เครื่องอยากให้คันเร่งให้รอบเครื่องเร่งเองอ่ะโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่ง
ครับ
เหมือน slow อ่ะพี่นะเปิด on แล้วเราก็บวกไปเลยพี่สมมุติพี่จะเอา1,000 รอบพี่ก็รัวรัวไปเลยมันน่าจะขึ้นประมาณ 40-50 เห็นไหม เนี่ย
อืม
เห็นไหมเราไม่ต้องเหยียบพี่ วอร์มเครื่องจริงๆพวกนี้มันเหมาะสำหรับรถเครื่องเสียงอะไรแบบนี้นะครับเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไม่ใช้ก็
อะฮะ ไม่ใช้
ยกเลิกไปนี่ รอบตกกด on ใหม่ตัวเลขมันจะ reset เป็นศูนย์ใหม่พร้อมตั้งใหม่นะครับนะ
อ๋อ ครับ
หลักๆที่พี่จะใช้ก็มีอันนี้อันนี้นะครับ
อะฮะ
สมมุติพี่จะขับโหมดไหน เอา
ก็
นี่ไปเลยเนาะตึงๆหน่อยกดกลับไปเห็นไหมไฟยังไม่เปลี่ยน
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่พี่กดกลับมา พี่ต้องกด off แล้ว on ใหม่
เป็น off กด on ใหม่
อ่ะกดครับ
กด on ใหม่
นี่
ขึ้น F O
ใช่ ขึ้น F ระดับ 87 ให้พี่เลย
อะฮะ
นะครับ คราวนี้เวลาที่พี่จะออกแอปสมมติพี่จูนเสร็จแล้ว พี่จะออก3ขีด สไลด์ทิ้งทุกครั้งนะพี่นะให้พี่สไลด์ทิ้งทุกครั้งนะครับ
อืม ครับ
เวลาพี่กดเข้าแอปครั้งต่อไป
ก็เข้าแอปใหม่
กดเข้าแอปไปหาแอปครับพี่
แอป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 
หลุดขึ้น นี่ อันนี้นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเอาไปไว้หน้า
โอเค
ง่ายๆเลย
โอเคเวลาพี่กดเข้าแอปครั้งต่อไป มันจะเข้ามาหน้านี้พี่กด
ครับ
Bluetooth Connect แล้วเดี๋ยวรอกดตัวบน พอกดตัวบนปั๊บมันจะดาวน์โหลดให้พี่เลย นี่กดตัวบนครับตัว
นี่นะ
แล้วมันก็จะดาวน์โหลดแบบนี้แล้วก็เด้งไปหน้าเมื่อกี้หน้าจูน
อ๋อครับ
เนี่ยเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวตอนพี่จะจูนสมมติพี่ขับกลับนะเดี๋ยวพี่เปิดหน้านี้ไว้ได้เลย
ครับ
ลองปรับก่อนพี่ว่า หาระดับก่อนว่าเราชอบประมาณเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ผมเซตค่าไว้ประมาณนี้กำลังดี ไม่ตึงเยอะแต่ถ้าตึงสมมุติพี่รู้สึกคันเร่งมันไวไปพี่ก็ลด
ครับ ลดลง
ใช่ถ้าอยากได้ไวขึ้นก็เพิ่มขึ้นนะครับโอเคส่งงานครับผม
อะฮะ โอเค